Yo... นักแรงตอนแมไนไผ่กำลังหาฮานปิ้งเอ็น,นแซ่บเอาไว้นั่งกินคู่กับน้ำอ้อยเย็นๆยามเมือแลงแอดขอแนะนำฮานนี่เลยฮานปิ้งเอ็นตู้แสงเจ้าเก่าฮานเพิ่นจะมีทั้งปิ้งลีนปิ้งไส้ปิ้งนมแล้วก็ปิ้งเอ็นเพิ่นจะขายเป็นเซตเดอเร์เซ็ตหนึ่งได้สิบไม้สี่สิบพันกีบเลือกเอาปนกันตามใจได้เลยเลือกได้แล้วก็เข้ามาร้างตํำบักหุ่งเ็ดๆเอามาไว้กินคู่กับปิ้งฮ้อนบอกเลยว่าเข้ากันอ่ำลำ้ำอ่ำลำ้าเนี่ยเห็นบอพอจะได้เจ๊หไงก็จวดก็เลยคำแรก แป๊บหนึ่งปิ้งที่สร้างไปกับซุกเรียบร้อยแอดกับเจ้เลือกมาเป็นปิ้งนมกับปิ้งใส่มาพร้อมพักพันและข้าวปูนบอกเลยว่างานนี่ทั้งแซบทั้งมันตอนนมใยญ่ๆแน่นปิ้งมาแบบพอดีจะกินเบี้ยวๆกับแซบหรือจะกินคู่กับต่ำบงัง่งแบบนี้ กะขากสูตรแห้งกินกะแห้งแซบแห้งกินกะแห้งยุดบอด้หรือจะพันกินกะผักกับข้าวป่นแบบนี้กะแซบไปอีกแบบว้ามาแล้วกะหอดบ่อยากบอกให้คนอื่นหูซ้ำว่าหันอยู่ใส่เดี๋ยวกลับมาหอบหน้าซิโบได้กินเคยไปลอกินปิ้งมานี่กะหลายห้าหลายบอลละได แต่หูซึกว่าฮาันนี้ขกักซูดหรือจะเอาปิ้งนมมพันแล้วก็กินคู่กับตับมะหุ่งแบบนี้กระแทบไปอีกทุกคนเอ้ยเ<ฮ>ว้ามาลหิวเว้ามาลาหิวกลับไปจัดอีกสักหนถหาอยากฮุ่งว่าฮาันยุใส่แล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดหลยๆเด้อเดี๋ยวจะบอกให้ฟังฮัน,นเพิ่นซื้อฮันปิ้งเอ็นตู้แสงเจ้าเกา่าเพ,พิ่นจะขายตั้งแต่วันจันทร์ฮอดวันศุกร์เท่านั้นเริ่มเปิดขายตั้งแต่เวลาสี่โมงแรงเป็นต้นไปจนกระทั่งเบื่อจุดพิการแมนยุนาประตูโค้งสนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์เลจ่า ああ。Ah.